หนึ่ง
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายเจ้าธรรมเข็ดทอง
สวัสดีครับ ต่อไปเป็นคลิปที่ 3 แล้วนะครับ เป็นกิจกรรมที่ว่าด้วย การเปลี่ยนอิริยาบถให้ตรงกับบทเพลงนะครับ ที่มีความช้าและความเร็วต่อเนื่องกันนะครับ ใช้คลิปเดียวกัน โดยเปิดจากคลิปนี้เลยครับ เดี๋ยวครูเอิร์ธเปิดเพลงให้ฟังหนึ่ง รอบนะครับ แล้วเด็กๆก็เต้นตามได้เลยเด็กๆ let's show
B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z. 99 O Y A B C 26 letters from A to Z.
เป็นยังไงกันบ้างครับทำได้ไหมเอ่ยเดี๋ยวเจอกันครับ
ได้ครับ บ๊ายบายปุยปุยแค่นี้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย